ผมพลตรีสุมพลบรรจงผู้บัญชาการมณฑลบกที่ผมพันตำรวจตรีเกียรติสุรินทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง
รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ประชากร สามหมื่นสามพัน แปด เขตดังนี้ อำเภอเมืองปานมีประชากรจำนวน ทำให้บริเวณภาคเหนือของประเทศ รวมถึงจังหวัดลำปางมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยจังหวัดลำปางในวันนี้ ทำให้บังเกิดความปลาบปลื้มและความปลื้มปิติ
ของจังหวัดลำปางที่ได้ช่วยกรุณาจัดการ เป็นอย่างดียิ่งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์แล้วก็พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะอื่นๆนะครับสำหรับที่ได้เดินทางมาวันนี้ก็เป็น จริงๆแล้วก็คือเดินคนไทยก็คงจะยึดถือใน พระราชดำรัสของพระบาท
คนที่ห้าล็อก เอานี่นะครับออกทางนี้เลยครับ
ออกเลยเดี๋ยวไม่จบ
ออกเลยครับ เบี้ยอะไร
เดี๋ยว
<laughs>